โอ้ โอ้ โอ้
อ่าชื่อพื้อครับ
อาเจอนิพนธ์นาเป็ดครับ
ตำแหน่งเลยตอนนี้
นายกอบตนาพญา
อ๋อผันพื้อบางปีนี้นาพญาลงกี่ลำอ๋อ
อ๋อนายาลงลำเดียว
ลำเดียวนะชื่อเรือได้เหรอ
นาพ นาพญา นาง
ชื่อเรือนาพญา
นางนาพญา
อ๋อนางนาพญา
ครับ
เสร็จแล้วอ่า ได้ลงน้ำซ้อมมากี่วันแล้ว
ประมาณสิบห้าวันนะ
สิบห้าวันนะ
ครับ
ซึ่งนาพญานี่มีฝ่ายไหนมาช่วยกันบ้างอ๋อ
ก็
อบตฝ่ายปกครองเลยมาช่วยกันเปล่า
นี่มาทางผู้ไฟของทิ้นทองถีผู้ใหญ่กำนันเออ
ทองทิ้งอ๋อมาเรียบร้อยชาวบ้านเลยมาช่วยกันนะ
ครับ มาช่วยชาวบ้านมาช่วยทำกับข้าวมาเลี้ยงทุกวันนั่นเนี่ย
ซึ่ง ครับซึ่งมาซ้อมกันกี่วันแล้วครับ
เนี่ยก็ อย่างสิบกว่าวันกับยี่สิบแล้วแหละ
ดูแลแข็งแรงเลยดีเปล่า
ก็พอใจได้แล้ว
เป็นฝีพายอยู่ในตำบลเลย
ครับ
ไม่ได้จ้างกันที่อื่นมาของนาพญา
ไม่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 ได้จ้าง
เอากันเองเลยนะ
นั่นแหละไม่มีเงินจ้างกัน
เออแล้วจะมีความว่างหวาพื้บ้างเหรอ
<laughs> ความว่างว่าเออได้ไหว้แท่นแนวแล้ว ว่าวันแถลงข่าว
โอ้หนาเลยวันนั้น
วันนั้นหนาหนาค่า
หนาหนาก้าเลยนะแม่เฮ้ยสนาซอจอตรงกันนั้นนะ
ครับ <laughs> นั่นแหละ
เออเอาถึงเอา
แถลงแถลงข่าววันนั้นแล้วก็ แข่งกัน
แล้วกองเชียร์ได้จะมีไหมของนาพญา
ของเชียร์ไม่มี
กองเชียร์ไม่มีนะ
ครับ
ตึงเรือผาเหรอ
เรือปลาก็ไม่มี
เรือผาก็ไม่มีนะ
นั่นแหละ
จัดแต่เรือแข้งอย่างเดียวเลยนะ
จัดเรือแข่งตั้งแต่กีฬาท้องถิ่นแก่หน้าอำเภอและต่อ
เอาเชิญชวนพี่น้องชาวนาพญาให้ที่
เอาก็เชิญชวนมาเดี๋ยวกัน งานแห่ปลาแข่งเรือนี่แหละ
เออกองเรือตั้งอยู่แถวไหน
ของเรือเนี่ยตรงนี้
นั่นแหละตั้งอยู่แถวไหนตรงข้ามเลยอะ
โครงการเทศบาลครับ
เทศบาลเมืองลังสวนนะ
ครับผม
เอาโอเคขอบคุณหมา
เมืองใต้ละเมืองเหนือนานา ประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย ถึงกองขยับชิงชับชิงพายเรือขยับชับชับชิงถึงพินตกตรงจากภาคอีสาน แคนมาเป่าเจ้าไหลมันมัน สีโซประสานงานบุญบ้าน